สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเที่ยวชมนาแซงพี่น้อง พามาเที่ยวชมอีกแล้วนาแซงเฮากำลังออกห่วง บางห่วงก็เอาไม้ก้มแล้วก็เลี้ยงน้ำก็มีพี่น้อง เอามาเบิ่งนำกันเนาะนาแซงของเฮาอ่ะสิมีหยังแน่ในนาแซงนี่ นาแซงมันสิสวยงามส่ำใดเวลามันออกห่วง เอามาเบิ่งนำกันพี่น้อง ผู้นาแซงเขาก็หลายเติบนะพี่น้องเอ้ย มีผักตบผักเกษตรมันอยู่ในน้องอันนี้เนาะเอามาปล่อย ผักบ้งก็ปล่อยพี่น้องหากมันบ่เป็น ปีนี้ข้าวนาแซงนี่ได้อยู่ว่าประมาณห้าสิบสอบ ได้ก็ดีพี่น้อง ผักเกษตรนี่นะผักตบ เอามาปลูกเบิดแล้วพี่น้องกัน มันก็งามอยู่ได้เลย ผักบ้งน่ะมันบ่ขยายพี่น้องเอ้ยเด้ ปลูกก็ได้แต่ส่ำนี้ เห็นบ่พี่น้องนาแซง เขียวงาม ห่วงขาวเขียวงามพี่น้องอู้เห็นบ่ นี่ก็เป็นพายพี่น้องเนาะทางนั้นเป็นหน้าพาย ขาวเขียวงามแท้ๆพี่น้องเอ้ย สิพาพี่น้องมาเบิ่งห่วงเขา บอนไก่เทียมเลยพี่น้อง ห่วงเขานาแซงก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง นี่ก็สิบ่ใหญ่หลายปานใด หน่อไม้ก็มีแต่กอมันพี่น้องเอ้ยบ่มี บ่มีหน่อมาซะ เห็นแล้วก็ ม่วนใจพี่น้อง ปลาซิวก็หลายเด้อพี่น้องพี่บ่อนยิบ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  หลายปลาซิวก็หลาย มาเบิ่งไส้พี่น้อง ไส้อันนี้ไส้อีพ่อเราใส่เนาะ เราเอาอันน่ะเฮ็ด ไส้นี่ปกตินี่ เฮาสิใส่บ่อนน้ำลงแม่นบ่ ใส่ปิ่นปากกันขึ้นหาน้ำ แต่ว่าอันนี้แม่นเฮาใส่ปิ่นปาก ใส่ปิ่นปากลง นี่เห็นบ่ปกติน้ำสิไหลเข้าไส้เห็นบ่แต่ว่าตัวนี้นี่ใส่ใส่ใส่ยามแลงนี่เฮาจะใส่ ปิ่นปากออกลงไปหาบ่อนน้ำตก เอิ้นว่าใส่ใส่ปิ่นปากลง ยามมึงบ่พี่น้องมีหยังไง กันพี่น้อง โอ้ ไอ้ปลาซิวกุ้งพี่น้องเต้นต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กเห็นบ่ ปลาซิวกับกุ้ง หน่อยเดียวพอเพิ่นยามแล้วมื้อเช้านี่เด้ มันก็สิบ่มีถ้าเฮาสิมายามตอนแลงอีก เห็นบ่บักหอยเฮานะ พี่น้องเห็นอยู่บ่ อันนี้เป็นบักหอยโข่งเนาะเฮาเอามาปล่อย หอยโข่ง นี่ก็เป็นเพื่องเนาะเพื่องที่เฮาลงแช่ให้มันบูดมันเน่าให้มันเป็นอาหารปลา บักหอยโข่งเห็นบ่ หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดหน่วยนะพี่น้อง เอามาปล่อยกันหลายหน่วยเลย เห็นบ่พี่น้องอยู่ในพักตบก็มีพี่น้อง โอ้หลายหน่วยอยู่บ่หอยโข่งครับพี่น้อง เนี่ยแต่เขามาลากตอนแล้วพี่น้อง อันนี้เป็นดอกผักกันจองเนาะพี่น้อง ผักกันจองกับผักตบมันสิบ่คือกัน อืม คักๆพี่น้องคักๆ อืมคักๆๆ อืมปลาเต้นพี่น้องข้างใน จักจิกจักจิก นี่ก็แม่นให้นี่มันโนนเนาะได้ดูดน้ำใส่ให้พวก ตัวที่พาพี่น้องเบิ่งแล้วแม่นเฮาบ่ได้หยุดน้ำเนาะ มันสิมี น้ำไหลตลอดน้ำออกบ่อ น้ำค่ำอยู่ทั้งพูนและทั้งเทิงพูน ให้นี่นี่มัน โนนเดี๋ยวก็หวานเอาเนาะมันก็ได้สำนี้แหละ แต่ก็งามอยู่พี่น้อง เขียวขาอะไรบ่แม่นเหลืองนำก็มีพี่น้อง นี่ก็แม่นผักเนาะแต่ว่าเขาปลูกแต่ดนแล้วมันก็เป็นดอกแล้ว วิทยามผักแล้ว ดอกไม้ ดอกไม้นี่ไว้ บูชา วันศีลวันพระหยิบขันดอกเบงลงบูชาพระพี่น้องลงไปใส่บาตร ต้นมะเขือมะเขือกระดกก็ได้มะเขืออีแม่ปลูก เมื่อกี้ก็มีมะโพดเนาะมันแก่แล้วก็บัก รู้สึกว่าหน้าแซงนี่มันสิงามกว่าหน้าปีพี่น้อง อันต้นมันสิเตี้ยแต่ว่าห่วงมันนี่งามพี่น้อง ตรงหน้า นี่ก็เป็นเทียงหน้าเนาะ พ่อกับแม่เพิ่นสินอนเทียงนาเผาคอกไก่เห็นบ่คอกไก่เนาะคอกไก่ อยู่ในกกไม้ ได้ไก่เฮาก็ ปลานี่โตใหญ่เด้พี่น้องเอ้ยในนานี่ แต่ว่าส่วนร้ายนี่แม่นเอาบ่ได้ถ้าเอาได้นี่โอ้ยปลาคอนี่ตัวบักใหญ่เลย ต้มหน้าให้นี่นะกระดุดใหม่เลยบ่มีต่อเพื่อง เห็นบ่ นี่ก็แม่นนาแซงของเฮา ดอกไม้ก็โอ้โหเหี่ยวโหย อยากกินน้ำเลยพี่น้อง พาไว้น้องพายตัวนี้ ธรรมศาสตร์สวยงามพี่น้อง เป็นแต่อยู่เป็นแต่เศร้าเท่าไหร่ บางคนสิแปลกใจว่าเป็นหยังมันบ่มีเขาเลยนี่ ปกติเฮาก็ดำใส่พี่น้องแถวนี้นะ แต่ว่าป้ากินหมดเลยมันก็เลยเหลือแต่สองภาคพังนี้ บ่แม่นบ่ดำใส่ได้แถวนี้นะดำใส่หมดนี่ แต่ว่ามันบ่เหลือมันเหลือแต่โนนนั่นกับโนนนี้ แล้วก็โนนพูน เอาสำนี่แหละพี่น้องเฮาสิไปหาหดสวนหาหดดอกไม้ หดพืชผักเนาะพบกันใหม่คลิปหน้า ขอขอบใจที่ติดตามรับชม สบายดี